ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto ช่องของคุณสำหรับการรีวิวเครื่องบินรบ เทคโนโลยีทางทหารและระบบอาวุธแห่งอนาคตที่ทันสมัยที่สุด ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องบินรบ Saab AJS-37 Viggen รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ตำนานจากสวีเดนที่ถูกฟื้นคืนชีพพร้อมศักยภาพใหม่และระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัยที่ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพในสมรภูมิยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เดิมที เอ เจ เอส สามสิบเจ็ด วิกเก้นถูกออกแบบมาในช่วงสงครามเย็นแต่ในปี สองพันยี่สิบห้า มันได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่จนกลายเป็นแพลตฟอร์มรบอเนกประสงค์ที่ทันสมัย มีการอัปเกรดทั้งระบบเซ็นเซอร์ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และความสามารถในการติดตั้งอาวุธที่ทันสมัย เพื่อให้ตอบโจทย์การรบในสภาพแวดล้อมใหม่ได้อย่างเต็มที่ มันคือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของยุคก่อนและเทคโนโลยีอัจฉริยะของยุคปัจจุบันอย่างลงตัว หนึ่งในการอัปเกรดที่เด่นที่สุดคือการเปลี่ยนจากห้องนักบินระบบอนาล็อกเป็นห้องนักบินแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ด้วยหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงที่ให้ข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์ การติดตามเรดาร์และการรับรู้สถานการณ์รอบตัวนักบินสามารถรับข้อมูลผ่านระบบเครือข่ายสนามรบได้ ทำให้การปฏิบัติภารกิจมีความแม่นยำและประสานงานกับหน่วยรบอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีในรุ่นก่อนหน้า โครงสร้างปีกแบบเดลต้าพร้อมขนาดยังคงอยู่ ซึ่งยังให้ความคล่องตัวสูงและสามารถขึ้นลงในระยะสั้นได้ดี แม้จะอยู่บนรันเวย์ชั่วคราวหรือสนามบินเล็กๆ เครื่องบินขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ อาร์ เอ็ม แปด บี เวอร์ชันปรับปรุงใหม่ที่ให้แรงขับสูงและสามารถทำความเร็วได้ถึงมัค สองจุดหนึ่ง แม้ว่าจะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนโดยกำเนิด แต่มันได้รับการเคลือบผิวด้วยวัสดุดูดซับเรดาร์และออกแบบช่องลมเข้าใหม่เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์และเพิ่มโอกาสรอดในสนามรบที่มีภัยคุกคามสูง ในด้านอาวุธ เอ เจ เอส สามสิบเจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า สามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภท เช่นระเบิดนำวิถีขีปนาวุธอากาศสู่พื้น ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศและท่ออดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย รวมถึงสามารถใช้ร่วมกับอาวุธมาตรฐานนาโตได้ ทำให้มีความยืดหยุ่นในการร่วมปฏิบัติภารกิจกับพันธมิตร ระบบเล็งเป้าหมายใหม่ประกอบด้วยเรดาร์ เอ อี เอส เอ ระบบค้นหาและติดตามด้วยอินฟราเรดและระบบกำหนดเป้าหมายด้วยเลเซอร์ ช่วยให้สามารถโจมตีอย่างแม่นยำแม้ในพื้นที่ที่มีการรบกวนสัญญาณอย่างหนัก อีกหนึ่งจุดแข็งของวิกเก้นคือระบบต่อต้านภัยคุกคามทางอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ซึ่งสามารถตรวจจับตัดสัญญาณและตอบโต้ภัยคุกคามที่เข้ามาได้โดยอัตโนมัติ ทำให้เหมาะสมสำหรับภารกิจปราบปรามการป้องกันทางอากาศของศัตรู และภารกิจลึกในแนวหลัง แม้ว่าบทบาทหลักจะเป็นเครื่องบินโจมตี แต่ความสามารถในการต่อสู้อากาศสู่อากาศก็ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นมากเช่นกัน ทำให้สามารถป้องกันตัวหรือแม้กระทั่งสู้กับเครื่องบินข้าศึกได้อย่างมั่นใจ ด้วยความเร็วสูงเซ็นเซอร์ทันสมัยและขีปนาวุธระยะไกลที่มีความแม่นยำสูง ทำให้ เอ เจ เอส สามสิบเจ็ด กลายเป็นเครื่องบินที่ยังน่าเกรงขามแม้จะเผชิญหน้ากับเครื่องบินรุ่นใหม่กว่า สรุปได้ว่า Saab AJS-37 Viggen รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวอย่างที่ชัดเจนขององค์การปรับแต่งแพลตฟอร์มเดิมให้เหมาะสมกับสนามรบยุคใหม่ โดยไม่จำเป็นต้องออกแบบเครื่องบินใหม่ทั้งหมด มันคือการผสมผสานระหว่างความเชื่อถือได้ ความยืดหยุ่น และเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอและกดติดตามช่อง WKP Auto เพื่อรับชมรีวิวเชิงลึกของเครื่องบินและระบบป้องกันประเทศรุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ